แสดงความยินดีหน่อยค่ะว่าสัตว์
ก็
ว่าตาย
ขอขอแสดงความยินดีนะคะ Watsons ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วค่ะ ก็จริงๆปูได้มางาน Watsons หลายรอบแล้ว แล้วครั้งนี้มาในตัวแทน Cathy Doll ก็ขอแสดงความยินดีนะคะ แล้วขอแสดงความยินดีว่า Watsons อยู่ครบทุกจังหวัดในประเทศไทยแล้วค่ะก็ขอให้รวยๆเฮงๆนะคะ
อ่า เมื่อกี้เขาแบบว่าแอบใจปะแอบใจป้ามยกป้ายประมูลไป
อ้าวก็น้องกลัฟอะเนาะเออเราก็ต้องให้กำลังใจน้องเราก็ชอบทานกะเพราอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อ่า <laughs> แต่ก็พลาดไปหน่อยก็ไม่เป็นไรเออ
โอ้พอขึ้นสามแสนอ่ะเบรกนะเดี๋ยวกลับบ้านโดนแฟนด่าว่าคืออะไร
อ่า
เออ
ใบเสร็จโอนคืออะไร
เออเอาอวยพรวสันต์กันละกันครับ
ก็ค่ะก็ขอให้ Watsons เฮงๆรวยๆนะคะแล้วก็ขอปีหน้าปูได้มาร่วมงาน Watsons อีกค่ะ
เจค่ะพี่ปูกลับมารอบนี้
เรื่องเรื่องของเราเลยค่ะ
เรื่องของเราค่ะกลับมาเริ่มรอบนี้เพื่อมาบอกข่าวดีแฟนๆ
อ๋
ใช่ไหม
ใช่ไหมคะ
อก็นักข่าวตาดีก่อนนะ <laughs> จริงๆปิดมานานมาก แต่ก็ ไม่ได้ปิดแต่ก็ไม่ได้เปิดแต่ใช่ก็ตามตามที่ข่าวเขียนก็น่าจะมีน่าจะมีข่าวดีไปปีใช่
ได้เลยเหรอ เออ
ถูกต้อง
วงนี้วงนี้
ต้องถูกต้อง
วงไหนคะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่เอาเดี๋ยวไม่อยากได้ช็อตกล่องนะเดี๋ยวเดี๋ยวไปตัดผมแล้วกัน
ให้ให้มันผ่านเฉยๆอย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
เออ
ไม่เอาไม่เอาเนี่ยลุกขึ้นอย่างเงี้ย
เออ
<laughs> อ่ะจริงๆความรักครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่คะพี่ปู
จริงก็คบมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะคุยมาสักพักหนึ่งแต่เริ่มจากการเป็นเพื่อน
อืม จ้ะ
จากเพื่อนก็ เพิ่มมาอีกระดับหนึ่งจนเขาก็ขอแต่งงาน
เออ อืม
เขาเขาเขาเป็นใคร ยังไงอะไรยังไง
เดี๋ยวก็ได้รู้ได้เห็นกันแต่จริงๆเขาเป็นคนแบบค่อนข้างปิดมาโดยตลอดเขา
เออ
เออ
ไม่ต้องไม่เล่นโซเชียล
ค่ะแต่
อยู่เงียบๆ
แต่ก่อนหน้านี้ปูเหมือนแบบไม่ค่อยได้เปิดความรักเท่าไหร่รอบนี้ทำไมถึงเปิด
ปิดมากปิดมากครั้งนี้ก็ไม่ได้เปิดนะคะตาดีก่อนแต่ก็คิดในใจว่าจะจะก็คุยกันอยู่แล้วว่า จะเปิดทีเดียวตอนแบบเห็นรูปงานมันก็
เออ
มันก็ไม่ใช่อ่ะเนาะก็อ่ะไหนๆพี่ๆก็เห็นแล้วก็ก็อย่างที่บอกเออไม่ได้เปิดก็ไม่ได้ปิดก็พูดพูดความจริง
ตาม เออ
อย่างเขาน่ารักกับเรายังไงเราถึงได้ว่า
โอ้เป็นคนนิสัยดีมากแบบ น่ารักมากแบบ เออ ตอนแรกก็ถือเคล็ดอยู่ว่าว่าพอปิดมันเลยแบบดีมาก <laughs> ไม่แต่เขาน่ารักมากจริงใจดีแล้วก็ให้คำปรึกษาเราตลอดเป็นคนทำงานเก่ง
เออ อืม
เออแล้วแบบเอาใจเราอะไรเงี้ย
ด้วย ด้วยประสบการณ์ที่ผ่านมามันทำให้ความรักครั้งนี้ต้องคิดเยอะมากขึ้นไหมพี่ปูหรือว่าเขาทำให้แบบเราสบายใจจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
โอ้คนนี้แต่คนนี้ไม่ห่วงอะไรเลยอ่ะ
เออ
จริงๆแบบเอาใจ
เออ
spoil
เออ
ทำงานเก่ง
เออ
เป็นคนรักครอบครัวเป็นคนพูดความจริง
เออ
ขนาดอยู่กันคนละประเทศไม่เคยต้องห่วงหลับสบายหลับสนิท
เออลดนะ
เออแล้วนางไม่เล่นโซเชียลไม่ไม่ทำอะไรเลยเขาทำแต่งานอ่ะเออ
ค่ะแสดงว่าผ่านช่วงการขอแต่งงานมาแล้ว moment นั้นเป็นยังไงบ้างคะ
น่ารักค่ะ
<laughs> เราอึ้งไปเลยไหมคะ
ก็ จริงๆไม่เพราะเขาออกแบบแหวนแล้วหา
เออ
เพชรมาสักพักหนึ่งแล้ว เล่าเรื่องเดียวก็ได้
เออ
แม่แนะนำ
อ๋อ
แม่แม่แม่หามาให้เหรอ
คนนี้แม่ชูดเหรอฮะ
แม่ ใช่แม่ไปเจอเขาแล้วแม่ก็บอกว่าเออมีคนคนหนึ่ง เขาดีมากเลยอะไรเงี้ย
คุณแม่ไปเจอที่ไหนอะ
อ่ะบอกบอกหน่อย
สามารถไหม
อันเนี้ยขอไม่บอก
เออ
เพราะว่ามันต้องมีเรื่องไว้เล่าต่อไงเธอเล่าหมดเขาก็ไม่อยาก
หรอ
เซตต่อไปจะเป็นน้องมินนี่นะครับจาก
ฟังอะไรอย่างเงี้ยเออ ก็แม่แนะนำแล้วกัน
The Boss นะฮะแล้วก็คุณวุ้นเส้นจากเซบา
รู้จักมานานมากรู้จักเป็นเพื่อนก่อน เป็นเพื่อนเพื่อแบบคุย
แล้วก็น้องเต้ยใช่ไหมน้องเต้ยครับโอเคครับ
คุยเสร็จ คุยมาตลอดเหมือนเป็นคนที่
น้องเต้ยนะฮะ
คนที่คุยกับเรามาตลอดเลยอะ
ได้ครับขอบคุณยุ่นครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
แล้วเนี่ยแหละคนที่รู้จักเรามากที่สุดก็เป็นคนที่เราจบด้วย
เอากำลังจะซื้อเหรอ เอางั้นอยู่ก่อนยุ่น
คนนี้แหละเออ
ฉันไม่ต้องมาสนใจเงินหรอกแต่เธอต้องอยู่
จริงๆเป็นจุดที่ พ่อปู
โอเคอ๋อเขาต่อแถวกันอยู่โอเคงั้นยุ่นอยู่ก่อน
เอ่อ เข้าโรงพยาบาลเขาต้องผ่าตัดบอลลูนหัวใจ และปูอยู่ต่างประเทศเขาก็อยู่คนละประเทศแต่คนแรกที่บินมาดูแลพ่อในห้องผ่าตัดคือผู้ชายคนนี้
ได้เชิญครับ
เขาก็เลยชนะใจเลยเหรอ
อ่ามานะฮะตอนนี้
ทุกอย่างถ้าเรื่องครอบครัวเรื่องปูเรื่องงาน
เต้ยอยู่ที่นี่นะครับมินนี่อยู่นี่วุ้นเส้นอยู่นี่นะครับ
เขาจะเอาเราเป็นที่หนึ่ง มันไม่เคยมีใครทำแบบนี้
ยุ่นยังอยู่นะฮะตัวละสองร้อยครับตัวละสองร้อยนะ
แสดงว่าเราก็มั่นใจที่จะฝากชีวิตกับผู้ชายคนนี้ได้
ปูเชื่อใจเขามากอ่ะไปเจอก็จะรู้ว่าน่ารัก
ครับ อ่ะให้คุณเผลอเซฮัลโหล
แบบโทรเวลาไหนรับตลอดอ่ะไม่เคยไม่รับอ่ะเออ
อยู่คนละประเทศก็ไม่มีปัญหา
ไม่เคยห่วงอะไรเลย
เธอแล้วเขาขอเธอแต่งงานยังไงหรอ
อันนี้บอกแต่แต่เนี้ยเขาให้ต๊อบช่วยจัดต๊อบต๊อบเป็นคนช่วย
เขาคุกเข่าไหม
แน่นอนอุ้ย ไม่คุกไม่ say yes นะคะ
ว้า เขาคุกอย่างเดียวใช่ไหม
ไม่ใช่นะ โอ้ใช่สิ
เออ เออเขาพูดอะไร
เออไม่เล่าอันนั้นก็ต้องเก็บไว้ก่อนจริงๆ
อ๋อ
ทีละทีละเรื่องเพราะเพราะพี่เขายิ่งเขาไม่เล่นโซเชียลด้วยเดี๋ยวเล่าหมดเดี๋ยวกลับบ้านเขาบอกเล่าอะไรบ้างอะ
อ๋อ
แต่บอกได้ไหมว่าน้ำตาไหลหรือ แต่บอกได้ไหมว่าน้ำตาไหลหรือเปล่าตอนนั้น
ไม่ไหลเพราะแบบในใจเหมือนเป็นรักที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพอรักมันเริ่มแบบเพื่อน มันต่างกับรักที่แบบ
หูหวา
ฮึกเหิมแบบวู่วามแบบขี้หึงร้อนแรง เป็นความรักที่เข้าใจกันมาโดยตลอดดีกว่า
ค่ะ
ครับแต่คนก็ต้องโฟกัสความหล่อความแซ่บ
ก็ตามรูปอ่ะเนาะ
ของดี
ของดีอะเนาะ
โหทั้งทีไม่ได้สิ
เออ
นี่ขึ้นเครื่องบินกันมาเลยเนี่ยตอนนี้เขามี
ไม่ก็บอกแล้วไงว่าฉันมูขอแต่งงาน
อ๋อ
งานเนี่ยรอมาเป็นปีแล้วจะได้แหวนก่อนคืออะไร
เออ
แต่เมื่อก่อนขอแต่ความรักได้แต่งงานนะแต่แบบโอ้เราเปลี่ยนวิธีมูหรือเรามูผิด
<laughs>
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ขอเลยจริงๆ
ไม่ เออ
พอมาก่อนนะต้องขอความรักไปขอทุกจังหวัดจริงๆแล้วก็ไม่ได้ดั่งใจ
ค่ะ
พอเปลี่ยนขอเป็นงาน โผล่มาเฉยเลยงง
เออแล้วรอบรอบนี้ได้รักก่อนงานเขาจะจะอาจะกระทบกับงานไหมคะ
โอเคถ้าถ้าหลังถ้าหลังข่าวดีแล้ว
เออ
ได้เวลางานแล้วนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอร้อง
<laughs> แสดงว่าแต่งก่อนได้ไม่เป็นไรใช่ไหม
ได้ไม่ติดไม่ติดค่ะก็ก็สบายสบาย
เออ แล้วเรื่องแต่งเมื่อไหร่ดีคะ สามารถบอกได้ไหม
ไม่บอกแต่เดี๋ยวนักข่าวก็ต้องเห็นบัตรเชิญเห็นอะไรอยู่แล้วเนาะ
เออ
เพราะว่าพวกพี่เก่งพวกพี่เก่งอยู่แล้วล่ะแล้วเพื่อนหนูในวงการก็เยอะ
แต่งที่แต่งที่ไหนลูกกี่ประเทศ
ไปที่ไหน
แต่งที่โน่น
ที่โน่นไม่ใช่ที่นี่ค่ะเห็นไหมนักข่าวเยอะมากเธอเขียนฉันตกใจมาก กำลังกำลังจะเต้นงานสละโสดอยู่เพื่อนบอกเธอเธอไทยรัฐจะหยิบมา
เออ
แล้วบอกว่าแล้วจะแล้วจะกระโดดในใจอุ้ยรู้ว่า แอล เอ ด้วยแล้วเพื่อนบ่นในกลุ่มเธอก็ลงรูปตอนฉันเมานะฉันยังหน้าไม่ดีเลยลงไทยรัฐ
เออ
เออแต่ก็โอเคค่ะออกแล้ว
เออ
happy อะ
เออปีนี้ไหมสามารถปีนี้นะปีนี้ครับพี่ปู
ปีนี้
จะบินกลับมาฉลองที่ไทยสักหน่อยไหมคะเผื่อแบบว่าเพื่อนๆที่นี่ไม่มีเออ
ไม่มีไม่จัดที่นี่เลยไม่จัดที่นี่เลยจัดจัดที่นู่นอย่างเดียวเลยแล้วเพื่อนที่นี่ก็บินไปที่นู่น
เออเรียบ
ไอ้เรื่องแต่งงานไปคือก็งานในวงการบันเทิงก็ยังทำอยู่ใช่ไหมหรือว่าเป็นแม่บ้าน
ทำทำทำก็อย่างที่บอกมันเป็นก็แบบรักที่ไม่ได้เปิดมากอยู่แล้วเราก็อยู่กันแบบ อยู่กันยังไงก็อยู่กันเหมือนเดิม
แต่ละคนแต่งงานก็อยากมีน้องเลย
อืม
ได้เราอ่ะ
ยังค่ะยัง
หนึ่งตัวโอนแล้ว
รู้สึก
ยังไม่มียังยังไม่มี
ยังไม่มี
ทำงานก่อน
เออ
อืมมา
รู้สึกเติมเต็มไหมปูเพราะเหมือนก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราก็แบบอยากรอมาตลอดเนาะเรื่องแต่งงาน
เอาตรงๆนะถ้าก็ติดตามข่าวปูมาตลอดเนาะเราก็เป็นคนที่แบบ อินกับความรักมากมาทั้งตลอดแล้วเราสองปีที่ผ่านมาสามปีที่ผ่านมาค่อนข้างตัดใจจริงๆว่าแบบ
ค่ะ อืม
เลยแนะนำผู้หญิงนะถ้าแบบยิ่งขอยิ่งหาไม่เจอ
เออ
แต่ถ้าแบบใจปักว่าแบบ
ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้วอะก็ยังเคยจำได้เลยไหว้ไหว้ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่า ไม่เอาแล้วอะเจ็บมากไม่อยากไม่อยากไม่อยากเจ็บแล้ว
เออ
แล้วก็เลยเจอคนที่แบบ มาจากไหนก็ไม่รู้
เออ
เออ
<laughs> คืออยู่ข้างๆมาโดยตลอด
เอ
เออ
แต่ว่า
อ
ซึ่งก็คือคนนั้น <laughs> คนนี้
ตั้งใจฟังมากเลยอ่ะ
จริงจริงแล้วเออ จริงความความดีแบบความดีเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตคู่อยู่ได้นาน
เออ
ใช่
กูกับคนนี้อายุมากกว่าหรือน้อยกว่า
เยอะกว่า
เท่ากัน
เขาเยอะกว่า
เยอะกว่า เยอะกว่าสิบ สิบสองปี
โอ
ไม่ได้มีปัญหาในเรื่องความห่างของอายุเลยใช่ไหม
้
ไม่มีโตดีแล้วจริงจริง
เออ
โตดีแล้ว
ไม่งงแงงหรอก
ไม่งอแง
ไม่มีอะไรจะ happy จริง เออ
แล้วเขาเขากับงาน scope งานของเราเขาเข้าใจทุกอย่าง
โหยิ่งแบบ จริงก็ยิ่งกว่าเข้าใจไหมปูอยู่ แอล เอ มาหลายปีอะ
อ่า
แล้วปล่อยให้ปูทำงานไม่ไม่เคยปูจะไปถ่ายหนังปูจะไป fashion week ปูจะบินไปนู่นบินไปนี่บินไปคาน เขามีแต่สนับสนุนอ่ะอืม
กูรู้สึกไงบ้างแบบในที่สุดก็ใครมีวันนี้แล้วอะไรเงี้ย
เอาจริงๆว่าตัวเองมากที่สุดคือตัวเองแถลงข่าว <laughs> จริงๆ แต่ก็รู้สึกว่าไม่ไม่เคยโกหกพี่ๆก็จะโกหกกันทำไมในเมื่อในเมื่อรู้แล้วก็ก็พูดกันตรงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ ก็ปิดมาต้องนานจริง
อย่างอย่างเพชรที่ใส่อยู่นี่ใส่กี่กะรัตอ่ะ
แสบตามากเลยนะเนี่ย
เอาตามที่เห็นแล้วกัน
เออ
เห็นใช้ประโยคนี้ดีกว่า
เอาตามที่เห็น
ใช่ใช่ตามที่เห็นแน่นๆ
กลับ กลับมารอบ
หนักมือไหมลูก
โยนก็น่าจะหลุดนะ
<laughs> กลับมารอบนี้ต้องแก้บนเรื่องอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ไม่ยังไม่แก้แต่แต่ล่าสุดต๊อบก็บนมาเจ็ดที่นะกลับมาคงแบบลำลืมอ่ะจริง
เออ <laughs> เออแต่อยากดูก่อนว่าจะมี
ๆแล้วพี่
plan ไปไหนหรือเปล่า
ก็เดี๋ยวนี้กลับมาครั้งนี้ก็คือถ่ายโฆษณาตอนแรกสองตัวนี้ต๊อบเพิ่งบอกข่าวดีได้สาม
ค่ะ
อ่า
แล้วกลับมาทำงานสวยๆ
เออ
แล้วก็ เจอเพื่อนๆในวงการบันเทิง เพื่อนๆก็เพิ่งรู้พร้อมกับข่าวเหมือนกันลิเดียก็เพิ่งรู้ลิเดียโทรมาแบบคืออะไร <laughs> ฮะกูบอกว่าใช่แป๊บหนึ่ง เมื่อไหร่บอกเธอใจเย็นๆเธอใจเย็นเดี๋ยวโทรกลับก็เดี๋ยวเจอลิเดียเจอพี่พลอยเจอเดอะแก๊ง วันที่เจ็ดเนี่ยแล้วเขาก็จะเจอ คนนี้ครั้งแรกเออ
ลงรูปเยอะๆนะ
อืม
การกลับมารอบนี้มันจะเป็นรับงานอะไรเกี่ยวกับที่ไทยบ้างไหมแบบว่า
รับค่ะรับโฆษณาสามตัวแล้วก็ เหมือนเดิมมาอีเวนต์ออกรายการ แล้วก็ แล้วก็บินกลับ อืมเหมือนเดิม
แล้วงานที่นู่นเป็นไงบ้าง
งานที่นู่นก็มีตอนช่วงนี้มี strike อยู่อย่างที่ตามข่าวก็ เราก็ยืนหยัดเคียงข้าง strike อยู่แล้วนอกจากหนังได้ waiver ที่จะได้หายก็มันเป็นเรื่องสำคัญก็พัก ใช้ชีวิตสวยๆไปก่อน
พี่ปูแล้วงานจัดจัดงานแต่งที่ไทยอ่ะมีโอกาสไหมว่าจะแบบ
จะได้เห็นอ่ะไม่เลยเหรอ
ไม่มี
ไม่มีโอกาสเลย
ไม่มีจริง
แล้วเพื่อนๆอ่ะเพื่อนๆที่ไทย
เพราะว่าเพื่อนปูส่วนมากอยู่นู่นเพื่อนที่ไทยมีแค่บางกลุ่มแต่ปูก็ตัดสินใจแล้วว่า แอล เอ สหรัฐเป็นบ้านแล้วอ่ะมันมีความทรงจำดีๆเยอะมากแล้ว อยากจัดที่นู่นอืม
ชุดเจ้าสาวกี่ชุดดี
เดี๋ยวรอดู
โอ้ เดี๋ยวรอดู
ยังไงก็ต้องส่งภาพให้พี่ๆดูอยู่แล้ว ใช่ยังไงก็ยังไงคุณตอบเขาทำการบ้านอยู่แล้ว งานบ่ายงานเช้างานเย็นโอเค
ดีมากโอเคขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
เวลาสิ